ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by ARR Gold Trading วันนี้วันที่ 12 เมษายน พศ 2565 พบกับผมชวนัย ขพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจากทาง ARR และในวันนี้ก็เป็น episode ที่ 339 ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ราคาทองคำเนี่ยสามารถสร้างแนวโน้มขาขึ้นได้อีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผ่านแนวต้านบริเวณ 1,950 ขึ้นมาได้ แต่เมื่อขึ้นไปถึงแนวต้านที่ 1,970 ก็ถูกเทขายลงมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ อันเนี้ยก็จะแสดงให้เห็นว่ามีนักลงทุนบางกลุ่มเนี่ยเขารอจังหวะขายอยู่นะครับ ดังนั้นกลยุทธ์สำหรับวันนี้ก็แนะนำว่าควรรอซื้อที่แนวรับมากกว่าไล่ซื้อนะครับ เพื่อลดความเสี่ยง และควรจับตาดูความแข็งแกร่งของแนวรับที่ 1,940 ให้ดีนะครับ เพราะถ้าหลุดแนวนี้ลงมาเนี่ยมันจะกลายเป็นแนวโน้มขาลงในระยะสั้นได้นะครับ อาจจะร่วงลงมาถึง 1,920 อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับประเด็นข่าวในวันนี้ก็มีทั้งบวกและลบนะครับ ประเด็นข่าวบวกก็มาจากมาตรการคว่ำบาตรรอบใหม่ที่มีต่อรัสเซียนะครับที่กระตุ้นให้เกิดความกังวลว่าสินค้าจำเป็นต่างๆเนี่ยอาจจะขาดแคลนต่อไปนะครับแล้วก็จะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในระดับสูงต่อไป ซึ่งทองคำก็ยังเป็นที่สนใจของนักลงทุนนะครับในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วก็ต่อสู้กับเงินเฟ้อได้ อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็มีท่าทีออกมาจากธนาคารกลางสหรัฐนะครับว่าเขาดูแข็งกร้าวมากขึ้นนะครับที่จะพยายามควบคุมอัตราเงินเฟ้อด้วยการส่งสัญญาณว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วนะครับและรุนแรงกว่าที่เคยเป็นมา ซึ่งอันเนี้ยก็เลยทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีและค่าเงินดอลลาร์เนี่ยยังคงปรับตัวสูงขึ้นทั้งคู่นะครับแล้วก็แย่งเม็ดเงินลงทุนจากทองคำไปสำหรับ ARR เราในวันนี้เราให้แนวรับที่ 1940 ถึง 1930 แนวต้านที่ 1960 ถึง 1970 Stop Loss เมื่อหลุด 1920 ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 โมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้ากับฝอยทอง by ARR สวัสดีครับ